สวัสดีครับผม สองพันสาม
พ่อเป็นลูกใหม่เลย
ตอนนี้กำลังเคลียร์เสื้ออยู่นะครับผม กำลังแพ็คเสื้อกันอยู่
บ่มีแต่รูปบ่งามอะ คือปิ่นมา
กลับแล้วบ่เนี่ย
ไอ้เต้ยปิ้นเมื่อคืนน่ะ
เออ
เอาละเต้ย เกาหัว
นี่แบบนี้งามงาม
นี่แหละเต้ยปิ้น เกาหัวจนหัวหยองกันเลย
เสนอรูปงามๆ ไปให้บ่เอา
งามเอาเต้ย
นี่
ว่าเสนอรูปงามๆ ไปให้บ่เอา
เบิ่งก็บ่ออก
เออ
จักรูปอีหยัง
นั่น นั่น นี่อ่ะ ต้องถืกจม
นี่คือโจทย์หลัก
ต้องถืกจม
นี่ เราต้องไปหารูปที่งามๆ มาใส่คอมไว้ เดี๋ยวเราสินั่งกิน เวลา
ไม่บ่นสักทีไม่ดีขึ้นเลย
เออ
เออ
ต้องให้บ่น
เหมือนเธอ
แล้ว ซีโอจัดการแล้ว
เออ ซีโอ
ซีโอจมแล้ว
เจอตรวจงานเป็นยังไงล่ะ
จัดเองเลยบัดนี้
ถ้ารูปงามนี่น้องสิเซ็นเลย ไอ้อันนี้เด้ แต่ถ้ารูปได้บ่งามนี่ เอาอีกแล้ว ใครผู้ใดปิ้นมา มันมาได้บัดนี้
เอา มื้อคืนก็ได้ข่าวว่าได้มาลัยอาญะแท้ ทางนี้ก็ได้
เอาก็ได้แต่นำยายไลนั่นล่ะ
ทำไมมันเหมือนฝนจะตกอีกเหมือนเมื่อวานแล้วนะ
แม่นหยังอี
มืดตื้อ
มืดตื้อ
ฝนใหญ่สิตกอีกแล้ว
เมียผู้ใดล่ะนี่ล่ะ
เมียนของ เมียนของดีๆ เด้อ พายุ
โอ้
ฟ้ามืดคือฝนใหญ่สิตกพุ่นนะ
เอ้า ฟ้าเหลือเก่า
เอ้า แม่แก้มลองถามอีหล่าดู มาทีแรกว่าแม่นลุงโทนกับป้านางเป็นหยังกัน
ฟ้ามืดมาอีกแล้ว ฝนตกแล้ว
ถามอีหล่าเบิ่ง อีหล่าคิดว่าลุงโทนกับป้าวันเป็นหยังกันแต่ทีแรก มาทีแรก เป็นผัวกับเมียกันเนาะ
ขาวเหรอพี่เต้ย ขาวคนแรก
เออ เออ
เนี่ย คำเอวใส่เลยเด้
เออ ทำงานเร็วๆ
เนี่ย คำเอวใส่พร้อม
จะไปบ้านแล้วนะ
ซีโอลงมาสั่งงานเองเด้อเต้ยเอ้ย
นั่นล่ะ
จะไปบ้านแล้วนะ จะไปขอเต้ยแล้วนะ
ตายแล้ว
เอามื้อคืนนี่เอิ้นป้าวันว่าหยัง แม่เฒ่า
แม่เฒ่า แม่ย่า
แม่เฒ่า แม่ย่าจังได๋เจ้าของเอิ้นแม่เฒ่า
แสดงว่าต้องให้พ่อใหญ่โทนไปขออันบ่นี่
แม่น
กะเต้ยเอิ้นแม่เฒ่า
ตายแล้ว พ่อแม่นเมื่อคืนมันไปกัน
หรือว่าเมาแล้ว
พ่อแม่นเมื่อคืนมันไปนำกันสองคนแหม
โอ้ย เต้ยเอ้ย
แม่เฒ่าคนนั้น
ตรวจงาน ตรวจงานกัน
ว่าท่านได้เปลี่ยนชุดอยู่สองคน กางเกงกับกางเกงตัวเก่าอยู่ ทั้งสองคนเลย
ก็บ่เปลี่ยนกางเกง
นะ
บ่เปลี่ยนกางเกงกัน
ผู้ใดเขาเห็นเต้นหน้าฮ้านกับชุดนี่ ไปกินเลี้ยงอยู่ในเมืองกับชุดนี่
เออ นั่น โอ้ย มาถึงหลักฐานแต่เนาะเต้ยเอ้ย
นั่น
ตายแล้ว ตายแล้ว ลูกเขยนี่ก็วัดคน
มีแต่คนมาให้ล่ะ
ลูกเขย ลูกเขย
ลูกเขยเลยลูกไผ่
ลูกเขยตัวเอิ้นแม่เฒ่า
เอ้า แสดงว่าบ่าวโทนเป็นผู้รับด้วยซั่น
เป็นผู้หญิง
สาว
เป็นผู้รับ
สาว
โอ้ย
อันนี้ลูกเขย
เออ
เต้ยเป็นผู้บุกไหม บ่าวเป็นผู้รับ
มีแกล้งกันแล้วเนอะ
เอาหัวเราะ
จ๋า
ลูกหมดแล้ว มีแอวแดงมา
จับเนี่ย
อันนี้คือ
โอ้ยเคยเข้าบ้าน
เมื่อแล้วบอกพ่อ
เมื่อแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ
เมื่อแล้ว
เมื่อไหร่จะมา
อ๋อ บ่ได้ไป เมื่อไหร่จะมา
เปิดปิด
พ่อขึ้นไปพรุ่งนี้ โอ้ พ่อขึ้นไปวันนี้ พรุ่งนี้พ่อ
มะรืนก็มา
พรุ่งนี้ลงมา
โอเคบ่ โอเคบ่แม่
ไม่งั้นก็ถูกหวยรางวัลที่ 1 ก็บินมาเลยนะ
แม่ยุ้ยโอเคแล้วอิง
โอเคแล้วเนาะ
โอเค
แม่ยุ้ยว่าโอเคแล้ว
ถูกรางวัลที่ 1 บินมาเลยนะ
อันเอาไปยังก่อน
คุณมาอีกที
สิขายในเฟซ คนในเฟซอะขาย มันบ่ทันละ สิขายตัวละ 400
เออ เอานั่นแหม่พร้อมกำไรเนี่ยไง
บ่ มันมีอันนี้นำนี่ มันมีของแถมนำ มันสิได้หลายกว่าตัวที่เฮา
ลิมิเต็ด ลิมิเต็ด
เออ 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 เขามีโปร
เสื้อตัวนี้ขายต้นทุนเท่าไหร่
เดินทางปลอดภัยครับ
ไปค่ะพี่ยุ้ย
มันๆ เด้อ ไป
ค่ะ โอ้ย ไปกำไรก่อนหมู่เลยมัน
ป้ายทะเบียนรถมันๆ เด้อ
ขอให้ FC ทุกท่านถูกเลขทะเบียนรถเด้อ มันมาทุกคนเด้อ รางวัลที่ 1 เด้อ
มันๆ มันๆ พี่น้อง
พ่อไม่ได้ร้องแต่พ่อ
อย่าไห้เด้อ อย่าไห้ อย่าฟ้าวไห้
บ่ ที่แรกว่าลูกไปสิไห้นำ บ่ที่แรกแต่พ่อ
พ่อสิไห้ พ่อว่าอยากเกาแล้ว
เดือนเอง
เอา อย่าไห้ ครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
เดินทางปลอดภัยเด้อ ถึงแล้วโทรบอกด้วย
เด้ ทะเบียนนี่เด้
9927
27 บ่มีได้ 26
อันนี้พี่ชิตะ
จะรู้ตัวไห้ว่าดี
เอ้า แม่ยุ้ยไห้แล้วพุ่น
อันนี้ก็มีแต่อยู่ในคิง แต่ว่าเอากันไปแก้ไป
พุ่น หญิง แม่ยุ้ยเช็ดน้ำตาแล้วพุ่น
แต่ว่าเสือมาให้ก็เอาบู 1,500 คนถือว่า
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ว่าง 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 แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวแพ็คให้
เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
นั่น
ยังแต่เช็ดน้ำตารวยๆ อยู่
ไห้แล้ว ขึ้นรถก็ไห้แล้ว
เดี๋ยวเราก็ตีออกมาอีกรอบ
ลืม เดี๋ยวเราหาแนวลืมอยู่
อาจสิเกิดก็หูนี่
นู่นเลย
ซอยแหน่ โพดซอยแหน่เร็วๆ มันโพดนี่
โอ้โห ผู้ใดซอยบ่ซอย ให้ซุปตาซอยไปเลย
เออ
มันแย่แล้วกันเลย
มันเป็นผ้าคัตตอน 100%
ช่วยซุปตาหน่อย มีอีกไหมใส่ตัวอะไร
ไปแล้ว
เอ้ย อันนี้เฮาคือบ่ได้นำหมู่
นั่น เนาะ
อย่าเด้อ เที่ยวน่ะ เอามาทีหลังมันมา
เขาขายดีเหรอ
พ่อฮู้บ่ว่าข้าวปุ้นหลานมันเบิดแล้ว
ตัวจักบาท
ตัว 300 290
ตัวนี้ พ่อแบบนี้หนูเลยคือพ่อกันเนาะ พ่อแบบนั้นหนู
เวลาจะคนมักเนาะ
มันแล้วแต่คนมัก แต่ว่าอันนี้มันสวยนะ
เบอร์ M เบอร์ L
พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของก่อนเด้อพี่น้อง ครบ 8 นาทีแล้ว
ลุงพล ถอดออกมา
เอา
ถอดนั่นแหละ
ใครเขาสิมาเอาเสื้อใส่แล้ว
เนาะ
ถอดมาเร็ว
เออ แต่เสื้อลุงโทนใส่มีคนประมูล
ๆ กัน ของพ่อป่ะนี่
กีตาร์สองกล่อง สองชุด
สวัสดีครับผม
เรามันส่งมาชุดเดียวใช่ไหม
เออ แต่